มันเหนื่อย
หนูอึนอะไรเนี่ย บ้านมีหมอนไหมหมอนน้องไม่ไหวแล้วน้องผมไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวจัดให้ <laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา
พบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งปั่นชิมช็อปกับพวกเราอะไรบางบอนไบชิลนะครับบางบอนไบชิล
ปั่นชิมช็อป ไบชิว
EP นี้เป็น EP เท่าไหร่แล้ว
สี่แล้วค่ะ
EP ที่ 4 แล้วนะครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอบคุณก่อนว่า
สี่แล้ว
ทุกๆท่านที่ติดตามเพจของเรานะครับเพจอะไร
แบไบชิว Bear Bike Diary จ้า
Bear Bike Diary นะก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะสถานที่ปั่นสถานที่เที่ยวสถานที่กินสถานที่ช็อป
ค่ะ ใช่ แล้วก็พูดตามรอยเราด้วยนะ
โอเค
มีคนแบบว่า inbox เข้ามาขอ location ตรงนั้นตรงนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ
ใช่ มีคน ก็ขอบคุณมากๆเลย inbox เข้ามาถามเราจริงๆแล้วเส้น่ทางสามารถ
ใช
inbox เข้ามาถามเราได้เลยนะครับเราก็ยินดีที่จะตอบให้ทุกๆคนเลยนะครับส่วนวันนี้เราดีไหมวันนี้ดีไหม
ใช่ค่ะ อากาศดีดีมาก
แดดดีเนี่ยโหขับมาในตัวนี้
แดดดีมาก
ดำ เลยไหม้เลย
ใช่
Okay.
วันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนเนี่ย
ที่สวนผักแถวสวนผักนะคะ ซึ่งเป็นร้านนี่เลยทุกคนขนมจีนบุฟเฟ่สวนผักนะคะ
เขาบอกมีชื่อมากเลยนะบอกมีชื่อมากเลยคือมีทั้งหนังไก่ทอด
อ่ะ
ใช่ไหมมีทั้งขนมจีนทุกๆน้ำยานะแล้วก็ขนมจีนปุ๊บแล้วก็มีขนมหมูมีหมูเต๊ะนะแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรทั้งต่างๆเยอะมากนะและเขา
อ่า
confirm ว่า อร่อยครับผม confirm ว่าอร่อยเราจนเราเนี่ยจะต้องมารีวิวกันให้ทุกคนได้รู้กัน
ใช่ค่ะ ใช่เมื่อกี้แอบไป survey มาแล้วนะ
ว่า
ไปนับน้ำยามาแล้วว่ามีทั้งหมด8อย่าง
มีทั้งหมด8 อย่างถึงได้บอกไงถ้าใครไม่มีน้ำยาเนี่ยได้แน่ๆวันนี้กลับไปปุ๊บเนี่ยปึ้งปังมีน้ำยา
8 อย่างเลยนะ แนะนำคุณผู้ชายเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับว่า ข้างในมีอะไรบ้างไป
ไปค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีแบบว่าเป็นเส้นขนมจีนแล้วก็ใส่ถุงมือทุกครั้ง ที่จะตักอาหารนะคะ มาดูน้ำยากัน น้ำยากะทิดูที่น้ำยากะทิก่อน มาเลยช่วย นี่ น้ำยาป่าครับ ทีละอย่างเนาะทีละอย่างเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยคนขึ้นมาดูเนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้ตัก เราก็จะมาพูดถึงเมนูอาหารก็ซึ่งมีเยอะแยะไปหมดเลย
อ่าฮะ
แต่ว่าบุฟเฟ่ก็จะเป็นในส่วนของพวกขนมจีนนะคะ อย่างจะมีพวกไข่ต้มเนี่ยที่เห็นเนี่ยมีไข่ต้มหรือว่าหนังไก่เนี่ยเขาก็จะคิดเป็น
อืม
à la carte หรือว่าเป็นราคาต่อจาน
อืม
นะจ๊ะไม่ใช่บุฟเฟ่นะคะ
อ่า ราคาเท่าไหร่เอาบุฟเฟ่ก่อนบุฟเฟ่
บุฟเฟ่เท่าไหร่79 บาท
79บาทคือราคาที่ดีมากนะ
ราคาดีนะใช่ราคาดีนะแล้วก็จะมีแต่น้ำไม่ได้รวมในบุฟเฟ่นะคะน้ำก็จะคิดเป็นขวดไป
อืม อืม
Okay.
สำหรับผมผมก็เลือก แกงเขียวหวานไก่เพราะจริงๆปกติเป็นคนชอบไก่อยู่แล้วก็เลย ลองดูแกงเขียวหวานไก่เป็นยังไงนะ น้ำปลาพริกอร่อยด้วยปลาพริกอร่อยมากคือพริกเนี่ย มันมีกลิ่นพริกอ่ะอันนี้คือพูดถึงน้ำปลาพริกก่อนนะแล้วคราวนี้พอถึงแกงเขียวหวานเนี่ย กลมกล่อม ไก่เปื่อยมาก ไก่นี่ กัดปุ๊บนี่เนื้อร่อนออกมาเลยเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ อยากให้คุณลองด้วย นะน้องตวงอะไร
ของหนูเป็นน้ำยากะทิกับน้ำพริก ไม่มีโปรตีนอะไรเลย หนูไม่ตักอะไรเลยแล้วก็ใส่ไข่ต้มไปนะคะมาชิมเอาน้ำพริกก่อน ชิมน้ำพริกก่อน มา นี่คือเนื้อน้ำพริกเดี๋ยวนะเอาชัดๆเส้นเขาดีจริงนะคะเขาตัดให้เลย รสชาติเข้มข้นหวานเปรี้ยว เข้มข้นนะอร่อย นี่คือกะทินะครับ กะทิก็อร่อยเข้มข้นเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าไม่เผ็ดมากด้วย บางร้านจะเผ็ดแบบปากห้อยนะแต่นี่ไม่อร่อย ใช้ได้ค่ะ น้ำยาเขามี8ชนิดใช่ไหม ซึ่งวันนี้เรามาตรงกับวันธรรมดา เขาก็จะมีแค่8ชนิดค่ะ ซึ่งถ้าไปวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย มีทั้งหมดเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างเป็น9ชนิดก็คือซาวน้ำนั่นเอง ซาวน้ำเป็นกะทิเค็มๆเลย เป็นกะทิแล้วเขาก็จะมีแบบบางร้านจะเป็นกุ้งแห้งป่นหรือเป็นปลาป่นใส่ไปใส่สับปะรดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ที่หวานคือน้ำเงี้ยว
ที่หวานคือน้ำพริกค่ะ
น้ำพริกน้ำเงี้ยว
น้ำพริก
อ๋อเหรอ
หวานคือน้ำพริก
ตายไม่รู้
น้ำพริกมันจะเป็นน้ำพริกถั่วไง หวานหวานหวาน เฮ้ยพี่โต
เนาะ
ทำไรอ่ะ
อ้าวมาร้านขนมจีนก็ต้องซัดขนมจีนดิคร
<laughs> ไม่รัอเลย
บ
หมูสะเต๊ะมาแล้วนะคะ มาพร้อมกับขนมปังปิ้งนะคะ น้ำอาจาดแล้วก็น้ำจิ้ม เราไปชิมกัน นี่หอม น้ำจิ้มเข้มข้น หมูนิ่มมากอ่ะ หมูนุ่ม นุ่มจริงๆ นุ่มเลย
อืม
หมูนุ่มจริง
ใช่ หมูนุ่มมาก
นุ่มเลย
เฮ้ย มาต้องลองเลยอ่ะ สำหรับขนมจีนที่เราทานไปเมื่อกี้นี้เป็นไงน้องตวงให้คะแนนหน่อยดิ
อุ๊ยมันก็ดีอ่ะ ส่วนตัวหนูชอบน้ำพริกค่ะ น้ำพริกเขาอร่อย เข้มข้นหนูชอบน้ำพริก น้ำพริกกับกะทิ อร่อย ก็เก้าทั้งคู่
เก้าทั้งคู่สำหรับ แกงเขียวหวานทั้งลูกชิ้นปลากายพี่ลองลูกชิ้นปลากายและเขียวหวานไก่แล้วผมให้10เต็ม สำหรับแกงเขียวหวานไก่นี่10ขอเป็น11เลยดีกว่าเพราะว่าไก่อ่ะมันเปื่อยมาก
เอาแต่ไก่ใช่ไก่ร้านเขาดี
ไก่เปื่อยมาก
หนูกินน้ำเงี้ยวไก่เขาก็โอเคนะ
ไก่แบบคือมันกัดปุ๊บเนี่ยมันร่อนเลยแล้วกระดูกเนี่ยบางอันเนี่ยกระดูกคือเคี้ยวได้เลย มา79อ่ะกินเหมือน 3,000 อ่ะ
พี่อ้ำอ่ะพี่อ้ำชอบอะไร
ก็ ของผมชอบน้ำพริกครับไม่เคยทานมาก่อนเคยทานปกติแต่จะทานแต่แกงเขียวหวานนะครับพอดีได้ทานน้ำพริกครั้งแรกก็แบบ เออก็ รสชาติดีเลยอ่ะรู้สึกว่า
สบายค่ะ
มันกินแล้วสดชื่นดีอ่ะแล้วชอบเส้นของ
ของจริง
ขนมจีนครับขนมจีน
<laughs>
เขาชอบเส้นทานง่ายนะครับเส้นเล็กๆแล้วเขาตัดไว้ให้แล้ว
อืม
ก็เลยไม่แบบไม่ค่อยดิ้นเข้าตากระเด็นเข้าตาเท่าไหร่
คือมัน อย่างหนูว่ากินน้อยเราแบบว่าจำกัดปริมาณได้นะบางคนมาเป็นจับจับที่เขาแบบเรียกนะจับในตะกร้าจับหนึ่งบางทีมันเยอะไปใช่ไหมเออแต่เนี้ยเขาแบบเขาตัดตัดตัดออกมาให้มันแบบ
เยอะไป
กะปริมาณได้ดี
เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหมน้องตัว
สนุกค่ะสนุกแต่ว่าอากาศร้อนวันนี้ร้อนหน่อยแต่ว่ามันเหนื่อยก็จริงนะแต่มันแบบมันก็ happy อ่ะเอาจริงๆพอมันเหนื่อยมันสนุกมันก็โอเค
ใช่ครับแล้วตอนนี้เรามาสิ้นสุดกันที่ร้านอะไรครับเรามาสิ้นสุดกัน
ที่ร้าน Gardener Tree นะครับก็อยู่ตรงซอยสวนผัก32นี่แหละเขาตกแต่งร้านเป็นแบบบรรยากาศสวนๆนะครับเข้ามาข้างในแล้วก็จากร้อนๆอยู่อะเข้ามาก็พอต้นไม้เยอะมันก็จะ
สวนใช่ต้นไม้เยอะมาก สดชื่นเนาะ
รู้สึกสดชื่น
ชื่นขึ้นเนาะตัวนี้นี่
ใช่
เป็นคลิปพิเศษจริงนะเราได้เห็น หัวหน้าทีมเรานะครับ Bear Bike Diary นะ
สร้างบริษัทเราเข้ากล้องด้วย
เป็นหัวหน้าบริษัทเรานะ <laughs> ก็ขอบคุณที่ติดตามเรามาจนถึงช่วงท้ายของคลิปนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ขอให้ติดตามเราต่อไปในปั่นชิมช็อปกับพวกเราบางบอนไบชิวในเพจอะไรเอ่ย
BearBikeDiary ค่ะ
ครับขอให้ subscribe แล้วก็กดติดตามไว้นะครับเราจะพาไปปั่นในพื้นที่ที่สวยงามและไปชิม
แล้วก็ไปช็อปชิมของอร่อย
ของอร่อยและไปช็อป
ของอร่อย
ตามที่ต่างๆ
เออ
ช็อปตามที่ต่างๆนะครับขอให้ติดตามเราไปรับรองสนุกแน่สวัสดีครับเจอกันครับ
สวัสดีค่ะ อ๋อแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ
อะไรเอ่ย
สปอนเซอร์เข้าได้จ้า
เข้าได้เลยนะรีบมาด้วยรีบมาด้วยรีบให้ไว <laughs> บ๊ายบาย ของอะไรฮะเส้นของ อะไรฮะ
ขนมจีน
เอาใหม่เส้นของอะไรนะ
ขนมจีน
อุ้ยขนมจีนเหรอคะชอบกินขนมจีนเหรอฮะเนี่ย